ยายตาพัทยาจ้า <laughs> โอ้ยลูกน้องก็จะไม่หลาย มื้อนี้ยายตาพามากินข้าวอีกแล้วจ้า เห็นหน้ายายตามีแต่กินกับกินจ้า อันนี้ซุปเห็ดไข่จ้า ซุปเห็ดไข่ใส่ป่น ป่นปลาทูจ้า เอาปลาทูใส่นำ ยายมักคันซุปนี่ใส่ป่นแหมใส่ป่นมันจังเข้มข้น ลางคนเพิ่นก็บ่มักใส่ป่นแต่ว่ายายมักใส่ป่น กับทอดไก่จ้า ทอดไก่ กับอันปลาอันเก๋า ปลาเก๋าน้อย อันสามีเจ้าของร้านขายหมูเพิ่น เป็นงานอดิเรกเพิ่นเพิ่นไปหาตกปลาอยู่อัน ทะเลนี่แหละค่ะสัตหีบอ่าวไทยนี่แหละเพิ่นรู้จักกันกับเพิ่นเพิ่น เอาให้ยายโลหนึ่งซื้อมาไว้หลายมื้อแล้วล่ะเพิ่งสิได้ทอด แล้วก็ผักจ้ะผัก สตอแล้วก็ถั่วลันเตาหวานผักกาดขาวจ้าชะอมจากสวนค่ะ แล้วก็ ปลาแดกบองค่ะปลาแดกบองปลาร้าสับจ้าเอามาจากบอระบือสารคามจ้าปลาร้าสับ เป็นกระปุกข้าวสวยจ้ามื้อนี้ยายอยากกินข้าวสวยมาเด้อค่ะมากินข้าวนำกัน คืออยากกินข้าวเจ้าจ้าข้าวเจ้ากับป่น อืม แซ่บๆนำกันจ้า เห็ดไข่เด้อค่ะเนี่ยเห็ดไข่ อันตอนกลับบ้าน เมียหัวหน้าสร้างเพิ่นเก็บไว้ให้เพิ่นย่างไว้ให้ เพิ่นอันก็เลยเอามาเพิ่งสิได้เฮ็ดกินจ้ะ มันก็ข้าวเจ้าเขาก็ อืม หอม หอมผักอันใส่ใบขิงนำผักแพรว อืม น้ำข้าว อืม แซ่บ แซ่บอีกแล้ว อืม ปลาแดกบอง อืมใส่มือ มากินป่นมันก็สิใส่มือยากขึ้น ปลาแดกนงปลาแดกบอง ตัวนี้น้อยเนื้อหลายๆค่ะปลาเก๋า อืม อืม ต่อมาจากใต้ สาวนางเป็นสั่งทางเฟซทาง ออนไลน์ อืมมันแซ่บ สิบห้าฟักร้อยถือครับ มันแจ๊แจ๊จ้ะน้ำมัน มันสิไว้สักผัดใส่กุ้งความ อืมปลาแดกบอง อืม คำปลาแดกบองคำใหญ่ครับ <laughs> ลืมตัว อุ้ยหอม เห็ดไข่ย่างเลยค่ะเนี่ย อืม หิวข้าว ปลาเขาคือนั้น ตัวน้อยๆแซ่บเลย อืม เจียงกับปลาแดกบองแล้วมั้ง กินปนกับกับปนเห็ด มาใส่ซ้อนกลางกินผู้เดียว อืม ง่ายง่าย กินคนละฝั่ง อืม ไก่ทอด อืม ผักมีแต่แนวเหม็นๆ <laughs> สตอชะอมปลาแดกอีกโอ้ยแต่ มาคักนะมันเหม็นยัน แล้วกับขินก็มัก อืม แซ่บ สตอเนี่ยมันเดียว มันแก่ดีค่ะ มันยังไง อืม เสร็จฉัน อืม เนี่ยปลากระป๋อง อืม แซ่บ อืม กินนี่ยังก็มีแต่แซ่บๆ <laughs> อู้ยอยากหัวเจ้าของ เอ้ย ม่วนเขาม่วนเขา อืม หอมเนาะจ้ะเห็ดไข่แซ่บจ้ะ อืม เราจะกินข้าวเจ้า มันสับมุนๆแหมเห็ดไข่มันก็เลยคุยยาก งั้นก็เลยมากินกับข้าวเจ้ามันเลยตัก <laughs> เนี่ยมันก็บ่ถนัด คืออยากกินข้าวเจ้าอืมแซ่บ เช้ากินข้าวเหนียวแล้วเปลี่ยนกัน โอ้ย แซ่บสตอ ตะกี้ยายบ่กินสตอบ่เป็นเด้มากินช่วงหลังนี่ กินกับหมู่เอ้ามันคือมันแท้ เกิดแต่พุ่นมาก็เลยติดเลยสามสิบปีหลังน่ะยายกินสตอ ข้าวจานใหญ่ๆอืม อืม ผักปลอดสาร อันนี้ก็บ่แม่นซื้อทางที่เขาเพิ่นราคาอยู่ร้านนะคะซื้อสั่งซื้อน้ำหมู่ที่รู้จักกัน อืมมาจากสวนเพิ่นแบบบ่ได้ปลูกหลายๆเป็นฟาร์มแหมปลูกได้กินบ่ได้กินสี่ห้าต้น สั่งเพิ่น อืม แบบคือซุปเห็ด อืม พอ อิ่มครับ แซ่บ แล้วจะไปแกะผัดกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆมาผัดใส่หมูสับจักหน่อย อืม ไก่ไว้ลูกน้อง อืม อืมแซ่บ ขอบคุณกับข้าวจ้าแซ่บครับ อืม อิ่มนะจ้ะยายอิ่มแล้วกินเปล่ากินแซ่บ จ้าอิ่มอย่างนี้ก็ตามด้วยน้ำดื่มแมมมอสจ้า น้ำดื่มสะอาดปลอดภัยจ้า อืมชื่นใจ อิ่มอ่างปังอีกแล้ว อิ่มแซ่บ อืม เบิ่งแหน่ข้าวจนว่าสิหมด ป่นเห็ดก็อยากหมด อืม อืม กินผักนี่บ่สวยเด้อครับปะฟัน จ้าคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวจ้ายายอิ่มแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบายสวัสดีจ้า